ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ห้า เดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง จงทำให้ตนเองสอดคล้องกับนิมิตของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่ห้า ข้อที่สิบแปด สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา พี่น้องคะ บางคนดำเนินชีวิตเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ อันเห็นแก่ตัวของตนเอง ซึ่งไม่สอดคล้องกับนิมิตของพระเจ้า นิมิตของพระเจ้าคืออะไร คือการที่มนุษย์รู้ความจริง หนึ่ง ทิโมธีบทที่สอง ข้อที่สี่ ดังนั้นจงเชื่อมโยงความฝันของคุณกับความฝันของพระองค์ และชำระแรงจูงใจของคุณให้บริสุทธิ์ด้วยความรักของพระองค์ การประกาศนำดวงวิญญาณควรเป็นแรงจูงใจและผลักดันในชีวิตของคุณ คุณเป็นคริสเตียนก่อนเป็นนักการเมือง ครู นายธนาคาร นักเรียน หรืออื่นๆ ดังนั้นจงทำให้การทรงเรียกของคุณในข่าวประเสริฐให้สำเร็จ จงให้การขยายแผ่นดินของพระเจ้าเป็นความปรารถนาอันดับหนึ่งของคุณ ความชื่นชมยินดีที่แท้จริง ความพึงพอใจ และพระพรทั้งหมดที่คุณปรารถนาอยู่ในนั้น พี่น้องคะ มีความลึกซึ้งในพระเจ้า เป็นมิติแห่งความชื่นชมยินดี และความพึงพอใจที่คุณไม่มีทางรู้ จนกว่าคุณจะทำให้ชีวิตของคุณมีค่าในการประกาศนำดวงวิญญาณ พระเยซูตรัสในมาระโกบทที่สิบหก ข้อที่สิบห้าว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ พระองค์ตรัสว่า ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้ จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง คำสั่งให้นำข่าวสารแห่งความรอดไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ไม่ได้มีไว้สำหรับศิษยาภิบาล และผู้ประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้น แต่สำหรับคริสเตียนทุกคน คุณเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ สอง โครินธ์บทที่สาม ข้อที่หก ซึ่งก็คือผู้นำข่าวดีเรื่องความรอด คุณได้รับมอบหมายให้เข้าถึงผู้ที่อาศัยในความมืด ด้วยแสงสว่างแห่งความรอด พี่น้องคะ คุณเป็นความสว่างในโลกที่มืดมิด ดังนั้นจงส่องสว่างด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ จงฉายแสงให้กับผู้อื่นอย่างมั่นคง เพื่อให้พวกเขากลายเป็นความสว่างด้วยเช่นกัน คุณเป็นคนของพระเจ้าสำหรับชั่วโมงนี้ ซึ่งยึดมั่นในพระคำแห่งชีวิต ด้วยการเปิดตาผู้ที่หลงหาย ด้วยการหันพวกเขาออกมาจากความมืด เข้าสู่ความสว่าง และจากฤทธิ์อำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคุณเรื่องความรอด ที่ทำงานอยู่แม้ในตอนนี้ ในขณะที่ลูกๆของพระองค์ทั่วโลก เป่าประกาศข่าวประเสริฐ หลายคนถูกหันออกมาจากความมืด เข้าสู่ความสว่าง และจากฤทธิ์อำนาจของซาตาน มาหาพระเจ้า ขณะที่พวกเขาได้ยิน และรับข่าวประเสริฐในวันนี้ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณเป็นความสว่างในโลกที่มืดมิด ดังนั้นจงส่องสว่างด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ จงฉายแสงให้กับผู้อื่นอย่างมั่นคง เพื่อให้พวกเขากลายเป็นความสว่างด้วยเช่นกันค่ะ และจงให้การขยายแผ่นดินของพระเจ้า เป็นความปรารถนาอันดับหนึ่งของคุณนะคะ เพราะความชื่นชมยินดีที่แท้จริง ความพึงพอใจ และพระพรทั้งหมดที่คุณปรารถนาอยู่ในนั้นค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์